สวัสดี อะไรต่อ
วันนี้มาทำอะไร เอ้าไม่ได้พูดว่าวันนี้มาทำอะไร
สวัสดี คุณผู้ชมคะ
คุณผู้ชมคะวันนี้เราอยู่กันที่
กันที่
ที่
พุทธอุทยานเพชรบุระ
อุทยานเพชรบุรี นักท่องเที่ยวนะจ๊ะก็จะมีป้ายจ้า
นี่นะคะที่ที่เราอยู่ก็คือตรงนี้
14 นี่คือที่
พุทธอุทยานเพชรบุระนี่ค่ะอยู่ตรงนี้
ตรงนี้จะเป็นที่แวะซื้อของที่ระลึกนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์
สำหรับนักท่องเที่ยวคนไหน
ผลิตภัณฑ์จากชุมชนคนเพชรบูรณ์
สำหรับนักท่องเที่ยวคนไหนที่สนใจนะคะ อยากได้ขนมขนมนะคะไปฝากลุงป้าน้าอาทั้งหลายก็สามารถมาซื้อตรงนี้ได้เลยจ้า
นี้มีพระมงคลนะคะ สามารถนำไปบูชาได้
จ้า
ก็ตรงจุดนั้นนะคะ จะเป็นพวก เอ่อธูปเทียนดอกไม้ที่จะขึ้นไปสักการะพุทธมหาธรรมราชาข้างบนนะคะ ข้างใต้ของนี้มันจะเป็นภาพที่ในหลวงรเก้ามา
ได้เข้าเยี่ยมเข้าชมกันตรงนี้นั่นเอง
ที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปด
มีทั้งหมด 13 ครั้งค่ะ ทุกคนไปกันต่อเลย
ที่สิบเรียกว่าในอดีตของจังหวัดเพชรบูรณ์
ตอนที่เดินเข้าไปภายใต้พุทธอุทยานเพชรบุรีนะคะ ก็จะเจอกับเหมือนเป็นนิทรรศการแสดงสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในเพชรบูรณ์นะคะ แล้วก็ประวัติสถานที่เก่าแก่ต่างๆในเพชรบูรณ์รวมถึงประเพณีอุ้มพระดำน้ำของจังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยค่ะ รายการอาหารเจ็ดอย่างต้องชิมของจังหวัดเพชรบูรณ์
เจ็ดอย่างอาหารขึ้นชื่อของเพชรบูรณ์นะคะ ก็จะมีข้าวหลาม ขนมจีน ลาบ ไก่ย่างข้าวเบือ แล้วก็จะมีปลาเผาป่าแดง ขนมหวานก็จะเป็นตะโก้ และอย่างสุดท้ายคือไก่ย่างวิเชียรบุรีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำแหล่งท่องเที่ยวกันนะคะ
ค่ะ
ในเพชรบูรณ์
นี่ค่ะ
ไปเลย Let's go
เริ่มที่ที่แรกนะคะ เป็นถ้ำใหญ่น้ำหนาวถ้ำบันทึกโลก ที่บ้านห้วยตาลตำบลหลักด่านอำเภอน้ำหนาวค่ะ เขาบอกว่านะคะถ้ำใหญ่น้ำหนาวเนี่ยมีความยาวเป็นอันดับ 3 ของประเทศไทยเลย ภายนอกมีลักษณะเป็นเขาหินปูนสูงประมาณ 955 เมตรค่ะ
ว้าว
โอ้โห น่าจะมีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวกันเยอะมากเลยนะคะ
ถูกค่ะ
ก็จะมีสถานที่ที่แบบว่าให้กินลมชมวิวหรือว่าแบบว่าเดินเล่นแล้วก็สามารถให้อาหารปลาได้เช่นกัน
ซึ่งเราไม่ควรกินลมชมวิวกันตอนนี้นะคะ
ซึ่ง มา
เพราะว่ามันร้อนมากๆ เพราะฉะนั้น ถ้าใครจะมานะคะ แนะนำว่าให้มาตอนเย็นๆ ประมาณสี่โมงกำลังดีเลย
ใช่ค่ะ ช่วงเย็นเนี่ยจะเป็นช่วงที่ลมกำลังพัดเลยนะคะ แต่ว่าคนก็จะเยอะมากเหมือนกันค่ะ
คูคุณผู้ชมคะแล้วต่อไปเราจะไปข้างหลังกัน ซึ่งเขาจะให้ทั้งอาหารปลาซึ่งขอพูดตรงๆเลยนะคะ ว่าเราไม่มีเงินสดนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ได้ให้นะแต่ว่าจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศกันค่ะ
ชม
ไป
เขาเนี่ยงดการให้ขนมปังนะคะ เนื่องจากจะทำให้น้ำเสียค่ะ
นี
แล้วก่็ นี่นั่นแหละค่ะ
ก็คือเอ่มเราต้องใช้เงินหยอดที่ตู้กดอาหารปลาประมาณสิบบาทนะคะใช่ค่ะและทางด้านขวาของเรานะคะ ก็จะเป็นสวนสาธารณะนะคะ สามารถแบบว่ามาวิ่งออกกำลังกายได้กันตอนเช้าตอนเย็นแล้วก็สามารถแบบว่ามาปั่นจักรยานได้นะคะ
ใช่ค่ะเขามีจักรยานให้เช่ากันด้วยนะคะ
มันมียี่สิบบาทด้วยนะ อยากให้อาหารปลาไหมมันมีแบงค์ยี่สิบ
จริงเหรอ
ใช่มันมี
อันนี้คือตัวอย่างตู้การกดอาหารปลาออกมานะคะ
ให้แล้วก็ใส่ไป
รีดแบงค์ให้ตรงเลยนะคะ
อ้าว
นี่คือวิธีที่ไม่ถูกต้องนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องรีดให้มันตรงนะคะ
เดี๋ยวเออใช่เราเราจำลองการทำไม่ถูกต้องก่อนนะคะ เราค่อยทำของจริงนะคะ อันนี้ของจริง นี
นี่
ได้แล้วนะคะอุ้ย
่
น่ากลัวมากอยู่ประมาณนี่ที่เราบอกว่ามีกังหันน้ำทุกจุดเลยก็คือมันมีทุกจุดจริงๆนะทุกคน
ส่วนตรงนี้ก็เป็นที่กรองน้ำนะคะแบบว่าระบบชลประทานก็ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะคะในตรงนี้
ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับคลิปพาทัวร์พุทธอุทยานเพชรบุรีนะคะ
ใช่ค่ะ
นอกจากจะมีการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ย ยังมีอาหารแล้วก็เออภูมิปัญญาหลายอย่างของชาวเพชรบูรณ์นะคะ
ถูกค่ะ แล้วก็ยังมีสวนสาธารณะหรือว่าที่ให้อาหารปลาที่สามารถมาพักผ่อนหย่อนใจกินลมชมวิวได้อีกด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ขอจบการ
นำเสนอคลิปไปเพียงเท่านี้
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
อย่าเพิ่งค่ะ
ะ
ยังไงก็ขอฝากทุกคนนะคะ ที่ดูคลิปนี้มาเที่ยวชมเพชรบูรณ์ของเรากันเยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมมาที่พุทธอุทยานเพชรบุรีกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย